ใหญ่นอน <laughs> พี่ชายใหญ่นอนเฝ้าแต่พี่ครีมอุ้ยหาว พี่ชายใหญ่นอนเฝ้าพี่ครีม รักพี่ครีมเนี่ย ไม่ห่างจากพี่ครีมเลยเหรอลูกโชกุนอยู่ข้างบนห้อง นอนเล่นอยู่ข้างบนห้อง รักพี่ครีมไม่ห่างพี่ครีมเลยใช่ไหมลูก คนเต่งของแม่ ยิ่งปอนเต่งที่สุดเลยครับ วันนี้พี่โชคอาบน้ำตัวยังไม่แห้งดีเลย <laughs> พี่โชคอาบน้ำตัวยังไม่แห้งดีเลย นอนสบายดิเย็นสบายเลยใช่ไหม อาบน้ำเย็นสบายเลยนอนเป่าพัดลม นอนเป่าพัดลมเย็นสบายเลย เออ ตัวยังไม่แห้งเลยพี่โชค มีอยู่คนเดียวแหละเล่นอ่ะเอาเอา เล่นอ่ะเล่นเข้าไปเอาเล่นหนูอ่ะเอา เอา หัวทิ่มหัวตำอ่ะ อ่ะ คึกคักคึกคักอยู่คนเดียว อืม พอแม่มานั่ง มานั่งตาม ชมชมจ๋า ชมชม ค่ะลูกว่าไงคะ นี่อีกฝั่งหนึ่งเป็นใคร ฝั่งหนึ่งมาดูนะจ้า ฝั่งนี้คือเทาเทา เทาเทาเหรอลูก เทาเทา ส่วนตรงนั้น ข้าวต้ม ข้าวต้มสุดหล่อของแม่พี่บางปอนก็เฝ้าแต่พี่ครีมในห้องโชกุนก็นอนอยู่ข้างบน เข้าห้องน้ำ <laughs> ให้คนเก่งไหมเข้าห้องน้ำ มีสองหลับเหรอคะลูก มีสองหลับเดี๋ยวไปดูน้องๆกัน ว่าไงลูกเอ๊ะอยากให้แม่อุ้มเหรอลูก อยากให้แม่อุ้ม เอ้ยอยากให้แม่อุ้มเหรอลูกเด็กน้อยน้อยเด็กน้อยน้อยของแม่ อ่ะ ไหนจับจับข้าวเหนียวชี้ข้าวเหนียวชี้ข้าวเหนียวข้าวเหนียวดูหน่อยดูหน้าข้าวเหนียวหน่อยนี่ข้าวเหนียว เดี๋ยวตกลูกเดี๋ยวตกเดี๋ยวตก ข้าวเหนียวตัวน้อย เหนียว อ่ะข้าวเหนียวอ่ะข้าวปั้น ข้าวปั้น อ่า ข้าวเหนียวกับข้าวปั้นเหรอลูก อ่า อ่าป่ะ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  ยังน้อยอยู่เลย เดินสเปะสปะอยู่เลยลูกเอ้ย ยังเดินต้มเตี้ยมต้มเตี้ยมกันอยู่เลย เดินต้มเตี้ยมต้มเตี้ยมสเปะสปะกันอยู่เลยลูก ยังถูกทิ้งแล้วเหรอลูกโอ้ยน่าสงสารจังเลยลูกโอ้ยกินหมดเกลี้ยงเลยข้าวกินข้าวเก่ง กินหมดเกลี้ยงเลยเออเดินต้มเตี้ยมสเปะสปะกันอยู่เลยใช่ไหมลูกยังไม่แข็งแรงเลย ยังไม่แข็งแรงเลยใช่ไหมลูกเออไหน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 ลองจับสองมือจับสองคนสิจับสองคนใส่กันที่ทำยังไงทำไงทำไงอะตึ้ง นี่ไงคู่แฝด อะตึ้ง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  อะตึ้ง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  เอ้าแกล้งเด็ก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 เอ้ย แกล้งเด็กน้อย อ่า แกล้งเด็กน้อย กินต่ออีก <laughs> กินอย่างเดียวกินต่ออีกไม่มาลูกเดี๋ยวตกนะครับลูกเดี๋ยวตก ไปไหนไปไหนลูกไปไหนไปไหน ต้มพี่กล้วยจะไปไหนลูกพี่กล้วยเอ้ย พี่กล้วยอยู่บ้านเราลูกลมมาแล้วลูกลมมาเห็นไหมลมมาเห็นไหมฝนจะตกอีกแล้วบีสองยังตกใจเสียงลมเลยน่ะโอ้ยหาว เห็นไหมลูกลมมาลมมา อืม กินกันอีกแล้วกินกันอีกแล้วเด็กน้อยต้มเตี้ยมต้มเตี้ยมมันหมดข้างนั้นมันหมดแล้วลูกเดี๋ยวแม่ให้ใหม่นะ เดี๋ยวสักพักแม่ให้ใหม่นะลูกนะ อืม คนสวยประจำบ้าน <laughs> อันนี้ใครเนี่ยไอ้คนดอคนดอครับลูก คนดอประจำบ้านของเราเหมือนกันดาวดวงใหม่ ไฟแรงเอ้า เฝ้าแม่ พี่กล้วย พี่กล้วยเฝ้าแม่ แม่นั่งใกล้ก็ไม่ได้ตบแม่